สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาแก่งสนูเด้อครับผม มานี่ดิ เอาสนูมานี่
สนูเหนือครับ
เหนือพ่อเหนือแม่งบ่ บ่มีบักสัตว์ นี่นะครับ สนูเฮ็ดมาจากฟาง เชือกฟาง
นี่ครับ มาดู
กูสิแก่ง คุย สาม สอง หนึ่ง เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ นายอย่าเพิ่งแก่ง อย่าเพิ่งแก่ง
บักนัวหนีไป บักนัว
เออ กูสิแก่งอีกนะครับผม เหี้ยหยังบ่ฮู้ สาม สอง หนึ่ง โอ้ เป็นเหี้ยหยังวะ นี่ครับ มันจะแก่งอีกครั้ง โอ้ บอกว่าอย่าฟ้าวแก่ง อย่าฟ้าวแก่ง นี่นะครับ แก่ง ออกที่สุดหนึ่ง
ไป ไป ไป
ติ๋ง ติ๋ง ไปไหม
มา มา มา
มันสิแก่ง แก่งบ่เหลียวอยู่
มึงแก่งก่อนได้ไหมครับ
มึงเกิงบ่ล่ะนี่สู เว้ย ยังบ่แก่งแม่ง
แก่งก่อน ก็ได้ ก็ได้
กูบอกว่าหนี บอกว่าหนี บอกว่าหนี มันเกิงบ่ล่ะนี่สู
ฮะ เอาแม่ผมแก่งเลยบ่ครับ
เกิงบ่ล่ะนี่
เอาแม่ผมแก่งเลยบ่ครับ
มันบ่เกิง เดี๋ยว นี่แหละจังเกิง
เด็กไปเกิง เด็กแก่งเลยบ่ฮะ แก่งเลยบ่ซื่อเด้ บ่ต้องเกิง บ่ต้องเกิง แม่ข่อยแก่งเลยบ่
แม่ง ยาก
ให้ผมแก่งได้ไหมครับ
ยากเย็นยากซะ ใส่ปากนะ มา สนูใหญ่มา อยากสนูใหญ่นะครับผม สนูใหญ่ ผมสิแก่งเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม อุ้ย ลงมีครับ มึงนี่ ทก ทก เออ ทก ทก มา ยังมาแก่งไก่ดีครับ อู้ แม่งทกยากจังวะ
ตามกับพื้นครับ ตามกับพื้น
ของนายมันมีของเสียครับ คือมันหนักเกินไป
มา มา สนูผมครับ สนูผม สนู
แก่ง
ครับ เดี๋ยวผมมา
แก่ง โอ้ย ว่ากูไป
จะไปอะไรไม่รู้ครับ พี่ฟังฟังครับ
นะครับ โอ้ย ฮึบ โอ้ ผมเมื่อย ผมปวดแขน ไปบ่ ไป
มาฟังธนูผมครับ
ไปบ่
เอ๊ะ มาฟังธนูผมก่อน
แกล้งมั่งดิเหี้ย ใส่บาตรนะ
พี่นักเลงแกง
สมน้ำหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย